พี่จอนดูนั่นดิโจรกำลังจะปีนเข้าบ้านเราอะพี่จอน
เฮ้ย จริงด้วย
หยุดไล่หัวขโมย นี่แกคิดจะทำอะไรจะขโมยของเหรอฮะ
นี่มึงลงมา มึงปีนรั้วบ้านกูทำไมฮะ
กลางวันแสกๆเลยนะ
เปล่านะพี่ ผมไม่ได้มาขโมย ฟังผมอธิบายก่อนสิ
อธิบายอะไรอีกแล้วที่ถืออยู่นั่นคืออะไรไหนบอกไม่ได้ขโมยไง
นี่มันเงินกูนี่ ไอ้โจรกระจอกเอ้ย
พี่ ถึงผมจะเป็นแบบนี้ ผมก็ไม่เคยทำสิ่งที่ผิด